ไฮยองเซโย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง sakura MIO AIDA MAT นะคะ วันนี้ก็มาสอน โหลดซากุระภาษาจีนนะครับ ให้เข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า leyuan E Y U N A 233 ได้แล้วทุกคน ค้นหา leyuan 233 อันนี้จะเห็นอันแรกนะ กดอันนี้ดาวน์โหลดทางนี้นะ จะมี2ช่องนี้ให้ดาวน์โหลด 64 หรือว่า 32 เราเอา 32
ซื้อของหน่อยครับ เบียร์สิงห์ขวดนึงครับ
เบียร์สิงห์70 บาทครับ
ครับผม มีถุงไหมครับ สไปซ์ขวดเท่าไหร่เนี่ย
20 บาท